สวัสดีครับ เอฟ ซี เราก็จะมาเก็บของเข้าไปในห้องนะ เอฟ ซี เราไม่เก็บกลับนะ เอฟ ซี เก็บเข้าไปในห้องว่าห้องล็อกได้แล้วพี่น้อง
วันนี้ได้แค่นี้นะได้วันนี้ได้ได้แค่นี้นะครับผม
วันนี้มันงานมันเป็นงานละเอียดเนาะ
งานมัน อืด
มันเป็นงานละเอียดวันนี้
คนหนึ่งบอกละเอียดคนหนึ่งบอกอืด
เหมือนกัน
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
ความหมายเดียวกันบอก
เหมือนกัน เราเก็บของนะพอแล้วนะครับผม
เพราะว่างานวันนี้จริงๆเราว่าจะทำประตูให้มันได้เนาะ
สวัสดี
ใช่
แต่ว่าเนื่องด้วยอ่าหัวสว่านมันไม่มีเนาะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มันตู้
หัวสว่านมันตู้แล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปซื้อใหม่เนาะ
คนบาเหตุชาแนลนะคะเนาะ ไปช่วยลุงบาวลูกไปช่วยเก็บของอะ
ใช่แล้ว
อ่ะเก็บของเข้าไปในห้อง
เป้าหมายเราพลาดเล็กน้อย
เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องขนไปขนมา
เก็บเก็บของห้อง
นะ
ให้มันหนัก
นี้บอก
อืมใช่แล้ว
รถเนาะ
ก่อนเครื่อง
ทางเดิมเนาะ
ไม่พร้อม สลับหัวทู ยิงไม่เข้า
อันนี้เอากลับไหมเราไม่ได้ใช้แล้วไม่ใช่เหรอ
เลยต้องเปลี่ยนแผนนะครับ
นี่เราสว่านหัวทูยิงไม่เข้า
เก็บของกลับฮะ
เราเออเอากลับดีกว่า
มันหัวตู
ขึ้นรถอ่ะ
ยิงโบเขายิงไผกับโบเขา
เก็บของเก็บของ
เก็บของเลยพี่น้อง
เอาอะไรถือไปวกไปวนมา
เอามาม่าเข้าไป
ฮะ
มาม่าเข้าไป
ห่วงแต่ลังมาม่าเนาะพี่นี่
อ๋ออยู่ที่นี้
ว่า
เราเรายานของเด็กน้อยใช่ไหม
อ่ะกี่ลังดูนะครับถ้าเหลือลังนึงเนี่ย มันต้องมีแหละหนึ่งในนี้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกล่องเลย
พี่บ่าวหิวมาม่าเหรอ
มันต้องมีละหนึ่งในนี้ ฮะ
ไปไปจุ่มกลมกลมแล้ว
โอ้ยเจ้าจะเลอะเทอะอะไรที่มา
ขับคนแล้ว
เฮ้ยลูกพี่เจ้าแบกก็คือต้องคอย
หา
เดี๋ยวหลวงพ่อเอา
เออ หัวโลนนี่แบกคือได้หนิ
ขนข้าวของเข้าไปในบ้านนะคะเนาะ
หลวงพ่อไปแล้ว
มีการแย่งแย่งไม้กันนิดหน่อย
คิดว่า จะมี เอฟ ซี แบบทุบทุบแบบนี้หรือเปล่าวะ
ว่า
วันนี้ไม่ได้งานเลย
จริง
มีไหม
ไม่เราไม่ได้งานจริง
เจ้านั่นแหละ
ดักไว้ก่อนเหรอ
เอานี่ เอาให้นั่นไอ้ลูกกระลังนะตาเจ้าจะใส่อะไรไหมในกระลังนะ
เราไม่ได้งานจริง
กระลังหนุนลูกยกหนุนนะ
เอาเข้าไปก่อนก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้เก็บกลับบ้านเราเอาไว้นี่แหละพรุ่งนี้เราก็ต้องได้รื้อเหมือนเดิม
วันนี้ไม่ได้งานเลยนะทีมช่างนะ
ครับ
ขอครับจริงครับจริงๆต้นเล็กเล็กเล็กต้นนาเนาะเล็กนาเนาะ
ข่าวก็บอกเขาว่าไม่ต้องย้ำครับรู้อยู่
เล็กต้นนาดีกว่า ไม่เป็นไรเราก็ทำไปทำไป ทำของดีดีไปเยอะ
นี่เข้าใจบางทีมันก็ติดขัดด้วยเครื่องไม้เครื่องมือด้วยอะไรหลายอย่างแหละ
มาม่าเราให้เขากินแล้ว
ทำบ้านเนี่ยมันต้องทำแบบละเอียด
เดี๋ยวให้
เอาออก
ทำแบบช้าๆนะ
เอาออกให้เขากินนะมาม่านะ
ไม่ใช่แบบช้าๆหรอกแบบ ละเอียดหน่อยไงรวบๆก็ไม่ได้ไงมันต้องแบบตั้งใจ
เอาไปเก็บของเขาแล้วเขาไม่มีกินเลย
เดี๋ยวจะให้คนเดี๋ยวเอาจะไปน้องเพชรดีกว่า
นี่นะ
เดี๋ยวน้องเพชรก็มาแล้ว
พี่บ่าวจะเซอร์ไพรส์น้องเพชรด้วยการเอามาม่ากลับหนึ่งลัง
เออนี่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 เจ้านี่
ผมนี้เอาการร้อนเลยนะ
เอากลับบ้านใช่ไหม
พี่บ่าวนี่
การร้อนด้วย เดี๋ยวต้มตรงนี้กินเลย
อ่า หิวหิวแล้วนะ
จะเซอร์ไพรส์น้องเพชรด้วยการเอากลับบ้านเลยพี่บ่าวบอก
อันนี้เอาเอาเป็น หลัก
ไปไปเดี๋ยวคุณขอ
หลักเมน
น้องเอิร์ธไปช่วยขนของ
ขอลังสักอันหนึ่งกล่อง
หลักเมน
นะคะเนาะ
เล็กๆนะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาเหล็กบางเราเป็นหลัก
เข้าไปข้างใน
อันนี้
เหล็กเป็นเหล็กเสริม
ตานั่นนะยกเข้าไปหรือเปล่านะที่ลูกยกนะระวังโทรศัพท์นะลูก
เอาเอาเลยยกเลยยกเลย
ระวังโทรศัพท์นะ
ยกเลย
เฮ้ยเอิร์ธเฮ้ยหนึ่งสองอึ๊บ
น้องเอิร์ธก็มาช่วยเก็บของนี่สิ
โอ้โห
นั่นเนี่ยยกกำลังเอาหมด
ธรรมดานี่หว่า
เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายไฟหัวหน้า
ใครก็ไม่รู้หรอก
ใจเย็นใจเย็น
ดูช่างไฟสักอย่าง
มันโมเมนดอกโทรศัพท์เขาสิโลน
เดี๋ยวเออกลัวกลัวอยู่
โทรศัพท์หน้าหล่นยังเลย
เออ
ช่างไฟไม่ซ่อมให้ได้บอก
ไม่ไม่เอาออกก่อนเดี๋ยวสิเอาเหล็กพอที่ที่มุมก่อน เนาะมันเกะกะนะ
เหล็กเราตู้ไปโน่นแล้วก็แล้วนี่
เดี๋ยวกระเตะเดินมา
เอาเลย
นี่ลูกพี่เอิร์ธ
เอาเลย เอาอีกเอาอีกเตะแรงๆ
เดี๋ยวไม่เอา
ยังยังมีเรื่องนะ
อันตราย
เคลียร์สะอาดมันดูไม่สะอาดหรอเป็นไงวะ
ใช่
นี่ยกลังนี้เข้าไป
มันดูโรครุงรังไงไม่รู้
เคลียร์ให้มันสะอาด
ลังผ้าห่มเลยนะ
ดูไงดูมัน
อันไหนไม่ใช้ก็
มันสบายหูสบายตาเลย
แต่ว่าใช้หมดเลยนะ
งานต้องสะอาดจริงทำงานถึงจะสนุกอ่ะ
โอ้ยหนักจังเลย
ใช่
ละ
งานไม่สะอาดทำงานไม่สนุกอ่ะ
หนักจังเลยยกไม่ไหว
จริง
บอกลุงมาหาสิลุงมาหา
จริง
สายไฟอะไร
มาช่วย
สาย
เยอะแยะเลย
ยกหน่อยยกไม่ไหว
ไฟหน้าดูนี่น่าคิดมากเลย
มันมันเยอะแยะนี่อะไรนี่อะไรนี่ ทิ้งเลยไหมทิ้งเลยไหม
ใช้
เอาเดี๋ยวเพิ่งก่อน
เจนเจนเดี๋ยวไปทิ้งเดี๋ยวเราจบงานกันดีกว่าไปเสียที
เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้ใช้มั้งนี่ใช้มั้งนี่
โอเค เราเก็บเก็บ
ก็เก็บสักเส้นหนึ่งเนาะ
เออมันดูมัน
อยู่กลุงกลาง
เหมือนห้องผมเลย
เอาเหรอ
มันดูเหมือนห้องเจ้าเหรอ
เออเหมือนบ้านใครเลย
ค่อยตั้งกล้องไว้นี่เด้อใครจะพูดอะไรเลอะเทอะเด้อค่อยจะไปเข้าห้องน้ำ
เออตั้งตั้งเถอะตั้งเถอะ เราไปเราไป
ถ้าปกติสายไฟน้องเขาเก็บตลอดนะ
อืม
เรากลับน้องเขาก็เก็บให้อยู่
ไปเอาเอาเอาก่อน
คือมันมันล็อกเฉพาะตอนที่เรามานี่แหละ
ใช่
ถ้าเรากลับปุ๊บมันก็โอเคอยู่สะอาดอยู่
สะอาดสะอาดใช่ไหม
ใช่
ตู้เชื่อมนี่ล่ะ
ตู้เชื่อมก็เอาไว้ในห้อง ไหนอยู่ไหน
โน่นค่ะ ตรงที่นายไปทำประตู
เอาไว้ห้องเลยเพื่อน
เอาไว้ห้องเลย ตู้เชื่อมเก็บเก็บสายมัน
ตู้เชื่อมกล่องแดง
ยัดเข้ามาในนี้อ่ะ
นี่เหล็กอีกเส้นหนึ่งเด้อนี่เด้อ
เพราะว่าช่วงนี้ใน เอฟ ซี เรา ขนไปขนกลับ ไม่ได้เพราะว่าของที่เราจะเอามาเนี่ยมันเยอะเนาะ
อืม
นะเพราะว่าเมื่อเช้าเราก็ขนเต็มรถเลยมาแทบไม่ได้
แบบอยาก อยากเอาของมาเซอร์ไพรส์น้องก็เอามาไม่ได้
ใช่ถ้าเราขนอีกอย่างตรงนี้มันก็มีประตูล็อกได้แล้ว
ใช่
นะก็เลยล็อกเอาไว้ตรงนี้ซะเลยใน เอฟ ซี นะก็จะได้ไม่ต้องขนไปขนมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา
อืม
อุปกรณ์นี่ อันนี้ก็จะเอาไว้ซีนให้น้องอยู่
เออ
เออกล้อง
ผมเป็นห่วงอย่างเดียวเลยนี่ ผมเป็นห่วงอย่างเดียวอ่ะ
ห่วงเลย
ห่วงไก่ห่วงใหญ่หมด
จากที่นอน น้องเอิร์ธไอ้กล่อง
ห่วงไก่
กับสว่าน
ยกไก่ผมใหญ่หมดหลายหลายคอกแล้ว
ข้างๆกันเลย
ไปหมดสามคอกเราไม่เลิกงานนี้
เครื่องอะไรนะ
ก็ดูว่ามีอะไรที่ต้องเก็บอีก
หน่วยพิฆาตไก่
แต่ว่าไก่หมดหมด
ในเอฟซี
แล้วตัว
คอกเลย
พี่บ่าว
นั้นน่ะ
ฮะ
มันคืออะไรอ่ะ
เออ ไอที่เป่าลมนะเอาเข้าไปด้วย เออเอาเข้าไปข้างใน
หมดยัง
จิบมุมดิ
ดูช่วยช่วยกัน จะได้ไม่
เออ หมดหรือยังของที่เราจะเก็บหมดแล้ว โทษน้องเพชรมานี่ต้องบอกน้องเพชรอย่าเพิ่งโหนประตู มันน่าโหนเล่นนะ
บอกว่า
ใช่
ประตูนะ
เด็กๆชอบนะ
เด็กๆชอบเลยนะ ประตูนี่ เอฟ ซี เด็กๆเห็นผมอาจจะกลัวมันไส้แบบโหนนะนะโหนเล่นนี่หักเลยพี่น้อง
หอนหอนหอน
โหต้องบอกไว้ก่อนมันมันมันน่านะพี่บ่าว
หอนโดนมีเดียว เดี๋ยวว่าตีเอง
โอ้
ถ้าไม่บอกน้องไม่รู้น้องก็เล่นจริงอ่ะ
เล่นจริงดูแล้ว
อันในถุงนั้นคืออะไรแล้วนะ
น้อง
ไม่นึงนะ
ไหน
เสื้อเสื้อเดี๋ยวเซอร์ไพรส์
ไม่นึกว่าของที่จะเอาเข้าไปเก็บในห้อง
มีเซอร์ไพรส์ป่ะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเซอร์ไพรส์มอบก่อน
เติมพลังให้หรือเปล่า
โอเคครับเอฟ ซี ฝากไว้เท่านี้ครับผม
ไม่เย็นดีป่ะ
ฮะ
เย็นเย็นเย็น
นะ
ข้างในกล่องเย็นเหรอ
สวัสดีครับ